โรคบุคคลปัญญาอ่อน ว่าเป็นผู้พิการทางปัญญา หลังจากที่เรามีการประชุมสมัชผู้ใหญ่สามัญประจำปี เมื่อปี 59 วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2559 ได้เปลี่ยนชื่อตามมติของสมาชิกที่เขาร่วมประชุมค่ะ เป็นสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย เพื่อให้สอดคล้องกับการทำงานของสมาคม และปัจจุบันนะคะก็มีนายสุชาติโอวาทวรรณสกุลเป็นนายกสมาคมตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบัน ค่ะก็ตั้งแต่ดำรงตำแหน่งมานะคะคุณสุชาติก็ได้ทำงานเพื่อสังคมขอใครมาคลิกเมาส์เสียงตรงนี้พี่เปิดแล้วไม่ออกอ่ะมันเสียงต้องโยงไปไหนให้มันมีเสียงตรงนี้จะไม่มีเสียง
อันนี้เราก็จะมีทำกิจกรรมก็คือน้องๆก็ไปแข่งขันเนี่ยก็คัดจากที่นี่ไปแหละ ก็จะมีแข่งเปตองแข่งอะไรของเขาเนี่ยนะครับก็ได้รางวัลเหรียญทองมั่งเหรียญเงินมั่ง18นี่กี่ปีแล้วเนี่ย48 ปีอ่ะโอ้ยาวนานกันเนาะ
โอวาทวรรณสกุล ร่วมมอบเกียรติบัตรการแข่งขันมหกรรมกีฬา
48 ปี
ดำเนินกิจกรรมโครงการ
ไม่ครับลูกผม23ฮะ
ความร่วมมือ กับสำนักงานประกันสังคมจังหวัด
แต่ก่อนหน้านี้ก็จะมี สมัยก่อนมันตั้งโดยการ เป็นนายแพทย์
ร่วมเสวนา
กับคุณหมอที่สถาบันราชานุกูลนั่นแหละ
แนวทางต่อยอด ประโยชน์ของการพัฒนา
สมัยก่อนก็คือโรงพยาบาลปัญญาอ่อน
เว็บไซต์ที่ทุกคน
แล้วพอตอนหลังไอ้คำว่าปัญญาอ่อนนะเป็นคำบูลลี่
เข้าถึงได้ ในระดับชาติ
เราก็เปลี่ยน
กับกระทรวงดิจิทัล
ที่นู่นก็เปลี่ยนเป็นราชานุกูล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ของเราก็เปลี่ยนเป็นสมาคมผู้ปกครองทางสติปัญญา
รับเชิญเป็นวิทยากรมาบรรยายในโครงการฝึกอบรมอำนวยความสะดวกให้คนพิการและผู้สูงอายุ
นี่เราก็ไปสอนพวกรถไฟฟ้า
ประชุมโครงการแฮกคาธอนเพื่อคนพิการ ร่วมกับสถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอส
นี่ก็ทำโครงการแฮกคาตอนก็คือระดมสมอง จะหานวัตกรรมอะไรดีๆให้กับคนพิการ เดี๋ยว ไทยPBS เป็นคนร่วมทำ
รับเชิญเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ของคนพิการตามพระราชบัญญัติส่งเสริม
อันนี้ล่าสุด
และพัฒนาคุณภาพชีวิต
ก็ไปสอนที่มหาลัยรามคำแหง
ของคนพิการ
ที่ม.รามคำแหงเขาเชิญไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเชิญอีกรอบแล้ว แล้วก็ตามจังหวัดต่างๆ
ให้สัมภาษณ์ในรายการสบายสไตล์มยุรา กับพิธีกรมากความสามารถ
พี่ตั๊กเขาก็สนใจ
คุณ มยุรา
เรื่องการจ้างงานคนพิการ
เศรษฐศิลา
เขาก็ติดต่อมาเอง
ร่วมรณรงค์ความเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติในงานแบงค็อกไพรด์พาเหรด 2023
เนี่ยของความเหลื่อมล้ำของหลากหลายทางเพศเราก็ไปร่วม
บันทึกเทปรายการรู้เท่าทันกับสถานีโทรทัศน์ไทยพีบีเอส
อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องที่เรารณรงค์เรื่องการศึกษา ให้เด็กเราเข้าไปเรียนร่วมกับเด็กทั่วไป ก็เลย รายการรู้เท่าทันเขาก็ทำตอน เด็กพิเศษเรียนได้ คือ
บันทึกเทปรายการเตียงบ่าเตียงไหล่
<laughs> อันนี้ก็เพิ่งยังไม่ออกอากาศนะเพิ่งถ่ายไปเมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วเอง กลับไปถ่ายที่สตูดิโอเพราะว่า เด็กเรานอกจากจะฝึกที่นี่แล้วเนี่ยยังไปฝึกที่สตูดิโอด้วยข้างนอกอันนี้พ่อแม่ก็จ่ายตังค์เองนะ ออกคนละ200มั่งอะไรมั่งเสียเงินเนี่ยเราจ้างครูนกอ่ะ ครั้งละ 1,200 อย่างเงี้ย เขาก็ปกติเขาสอนคนอื่นอ่ะเดียวๆคนละ 1,200 แต่พอของพวกเราอ่ะสอน10คนยึด 1,200 เขาก็ให้พิเศษเรา เราพยายามให้มีกิจกรรมแทบทุกวันเลยเนี่ย2 เดือนเนี่ยทุกอาทิตย์เลยนะลองถามนี่เดี๋ยวกิจกรรมเราแน่นมาก เพราะพยายามที่จะแบบ คืออยากให้เด็กเขาได้เคลื่อนไหวตลอด งั้นกิจกรรมเราเนี่ย อาทิตย์หน้าก็มีเชียงรายก็คืองานสภาคนพิการทุกประเภท เราก็ให้เด็กสติปัญญาเราไปโชว์แต่เอา น้องกลุ่มทางเชียงราย ไปโชว์ในงานงั้นเวลามีงานเลยแล้วแต่เราจะ คือที่เนี่ยจะเด่นเรื่องการแสดงความสามารถเด่นเรื่องงานอีเวนต์เนี่ยอย่างเรื่องถ่ายรูปถ่ายอะไรเงี้ย ก็ให้เขาถ่ายสวยๆถ่ายอะไร
ค่ะต่อไปเป็นขอรายงานผลงานโดดเด่นของสมาคมให้ท่านทราบนะคะว่าสมาคมของเราเนี่ยมีการดำเนินงานโดดเด่น อยู่3ด้าน นะคะว่า ด้านที่1จะเป็นเรื่องของการผลักดันส่งเสริมการจ้างงานคนพิการ ให้คนพิการในสมาชิกของสมาคมทั้งหมดได้รับการจ้างงานและกระจายไปอยู่ในพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยทั้ง4ภาคภาคเหนือภาคใต้ ภาคอีสานแล้วก็ภาคกลางนะคะตรงนี้ทำให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวคนพิการมีรายได้อย่างที่ตัวอย่างที่เราพาดูของเด็กที่กรุงเทพอะค่ะ เงินรายได้ของคนพิการเนี่ยโอนเข้าบัญชี คนพิการโดยตรง ค่ะจากสถานประกอบการและก็ถึงคนพิการโดยตรงเลยค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสนับสนุนส่งเสริมชมรมเครือข่ายให้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ เช่นส่งเสริมให้มีครอบครัวคนพิการได้ประกอบอาชีพ ให้มีการศึกษา ได้ศึกษานะคะแล้วก็การพัฒนาศักยภาพชมรมเครือข่ายภายใต้การรับรองของสมาคม ให้สามารถขับเคลื่อนงานได้เพื่อที่ให้คนพิการในต่างจังหวัดได้รับประโยชน์และเข้าถึงสิทธิ์ 100% ค่ะ แล้วก็การฟื้นฟูสมรรถภาพส่งเสริมพัฒนาการให้คนพิการทางสติปัญญาร่วมกับศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางอย่างที่พาขึ้นไปดูข้างบนนะคะ เดี๋ยวขอตัวเลขบริษัทที่มีการจ้างงาน ที่ ให้ทำสัญญากับเรา เป็นจำนวนบริษัทนะคะ ทั้งหมดยอด6เดี๋ยวกลับแป๊บนึงทั้งหมดยอดกลับไปหน้าเดิมเมื่อกี้ ยอดรวมเนาะมี คนพิการได้จ้างงาน650คนแล้วก็มี24สถานประกอบการที่มา ให้ทำสัญญาจ้างงานคนพิการค่ะ งานต่อไป
อันนี้เพิ่มเติมนิดนึงก็คือ จากการที่สมาคมหาแล้วก็ส่งไปให้ตามชมรมต่างๆยังไม่รวมถึง ชมรมที่เขาไปหามาได้เองด้วยนะอย่างเช่นอยุธยาเนี่ยเขาหาได้40กว่าคน กาญจนบุรีอย่างเงี้ยก็จะมี ขอนแก่นอะไรเงี้ยก็จะมีเยอะแยะนะครับที่เขาจะไป คือพอเราเรียนรู้จากสมาคมเราก็ไปหาเอง เจอพี่นาต่อ
ยินดี support ข้อมูลค่ะ
คือนี้ก็คือหมายว่าบริษัทเขาที่มีพนักงาน100 คนนะตามกฎหมายต้องจ้างคนพิการ1 คน เราก็ไปติดต่อบริษัทต่างๆเนี่ยเมื่อกี้ที่บอกซินเน็กใช่ไหมเนี่ยน้องเมย์ก็ทำจากซินเน็กเนี่ย ก็ ทำงานเชิงสังคมก็คือไม่ต้องไปทำงานที่บริษัทเขา แต่บริษัทจะจ่ายตังค์ไปที่คนพิการโดยตรง แต่คนพิการจะไปทำงานเช่นในกฎหมายจะเขียนไว้ว่าทำงานที่สมาคมชมรมโรงพยาบาลโรงเรียน วัดอย่างเงี้ยได้หมดนะครับแต่ทำใกล้บ้านเขา เนี่ยเขาก็จะส่งรูปส่งไลน์ทุกวัน เนี่ยทั่วประเทศเลยทุกจังหวัด ไม่ว่าจะเป็นแม่ฮ่องสอนยะลานราธิวาสเนี่ยเราไปดูมาหมดแล้วโอ้เด็กได้ทำแล้วก็มีความสุข เราถึงที่เนี่ยเราถึงพยายามเน้นเลยบอกว่า เน้นเรื่องการจ้างงานเลยเป็นอันดับหนึ่ง เพราะว่าการจ้างงานเนี่ยมันดีที่สุดในกฎหมายของทั้งหมดนะบางคนนึกว่าเนี่ยบางทีพ่อแม่บางคนเมื่อกี้ที่ถามใช่ไหมยังไม่รู้เลยเรื่องการจ้างงานทั้งที่ลูกเขาอะ ลูกเล็กก็สามารถจ้างได้นะ เพราะว่ามาตรา35เนี่ย มันจ้างได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยมีบัตรคนพิการก็ทำได้เลยแต่ว่าพ่อแม่เป็นคนทำแทนแต่ว่าทำเช่นทำร้านกาแฟ ร้านอาหารอะไรได้หมดเลย
ค่ะจากการดำเนินงานมาตรา 33 35 สมาคมได้ทำแบบประเมินความพึงพอใจแบบสอบถามผลสรุปออกมาสิ่งที่ได้จากการจ้างงานนะคะข้อที่ 1 คนพิการทางสติปัญญาได้มีอาชีพได้มีรายได้ เลี้ยงดูตัวเองและก็เลี้ยงดูครอบครัวได้นะคะแล้วก็ข้อที่ 2 เปลี่ยนมุมมองความคิดและทัศนคติของผู้ประกอบการที่มีต่อกลุ่มคนพิการว่าสามารถทำงานได้เหมือนคนทั่วไป ค่ะแล้วก็ข้อ 3 สามารถผลักดันการทำงานให้ในสถานที่สาธารณประโยชน์ของคนพิการ โดยไม่จำกัดแค่อยู่ในสถานประกอบการ ที่เกิดขึ้นได้จริงก็คือส่วนมากสถานประกอบการที่ผ่านมาก็จะจ้างแต่คนไปทำในโรงงานแต่ถ้าทำแบบเชิงสังคมตรงเนี้ย คุณค่า ศักดิ์ศรีคนพิการ คนพิการมีคุณค่าทางสังคมสังคมยอมรับมองเห็นว่าคนพิการเนี่ยทำได้จริง อันนี้สิ่งที่ได้จากการทำแบบ ประเมินผลของโครงการจ้างงานนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ การสนับสนุนส่งเสริมชมรมเครือข่ายให้เข้าถึงสิทธิประโยชน์นะคะ
นิดนึงเมื่อสักครู่เนี้ย พอดีที่พูดมาเรื่องในแง่ของสังคมทำให้ได้ แง่คิดอันหนึ่งที่จะช่วยสมาคมก็คือว่าพอดีว่าคนที่บริษัทต่างๆที่ตู่ไปเป็นที่ปรึกษา หลากหลายอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือเขากำลังทำเรื่องของ CSR กันอยู่ เรื่องของสังคมความรับผิดช ชอบของสังคมเดี๋ยวจะ นอกจาก คนที่เขาร้องขอมาแล้วว่าจะขอคนพิการสองคนอะไรเงี้ย นอกนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะอาจจะไปคุยในทำนองที่ว่า ก็ให้น้องๆช่วยทำ CSR ให้
อืม
ความรับผิดชอบของสังคมเขาก็สามารถมาถ่ายภาพถ่ายอะไรเพื่อให้ลูกค้าเขาดูอีกทีหนึ่งได้
ได้ ได้ครับ นี่ถ้าเกิด
เอากระดาษทิชชู่มายื่นให้แกรู้แล้วกระดาษทิชชู่
TikTok นี่ดูตลอดถ้ามีก็ไป
เรายินดีให้ ไปทำไปเยี่ยม ในพื้นที่ที่คนพิการยากจนลำบากจริงๆต่างจังหวัดด้วยนะคะ ถ้าอยากได้ภาพที่แบบอยากเห็นน้องๆที่เขาครอบครัวคนพิการที่ยากลำบาก ค่ะมาตรงนี้อาจจะมองว่าไม่ค่อยเห็นภาพตรงนั้นเยอะค่ะ ได้ค่ะค่ะ ยินดี support PowerPoint ที่นำเสนอวันนี้แล้วก็ให้เข้าไปดูในเพจของสมาคมอะค่ะ ค่ะ
ขออนุญาต add ไลน์
ค่ะได้ค่ะ
มีเอกสารจะได้ไปประชาสัมพันธ์
ค่ะ
เพราะว่าตรงนี้ก็ตระหนักถึงถ้าไม่มีจุดเนี้ย น้องๆที่เป็นคนพิการหลายๆคน
ใช่
เหมือนที่ท่านนายก
ครับ
ก็
ขอโทษเมื่อกี้ลืมแนะนำกรรมการ ก็มีคุณสุชาติโอวาทวรรณสกุลเป็นนายกสมาคม <laughs> มีกรรมการทั้งหมด 19 คน มีที่ปรึกษา 3 คน วันนี้เนื่องจากบางท่านติดภารกิจบางคนทำงานราชการ มีงานกิจกรรมบ่อยก็ลางานบ่อย วันนี้ก็ไม่สามารถจะมาร่วมได้ ก็ขอแนะนำในเฉพาะที่อยู่ในห้องนี้ก่อนนะคะ แนะนำท่านต่อไปเลยนะคะ เป็นที่ปรึกษาคุณเกียรติศักดิ์ค่ะ เปรันนะคะ แล้วก็ พี่พลธรค่ะ เป็นปฏิคมของสมาคมค่ะ และท่านต่อไปคือพ่อกวี ท่านต่อไปนายกวีศรีวงศ์ค่ะ เป็นกรรมการ ต่อไปค่ะ คุณรัชพรสุวรรณโชติเนี่ยค่ะ เป็นนายทะเบียนสมาคม ต่อไปค่ะ คุณอัญชลีแก้วฝ่ายนอกค่ะ เหรัญยิกค่ะ แล้วก็ในห้องนี้ส่วนกรรมการก็ที่คนสุดท้ายค่ะณัตยาดีจองค่ะ มาจากสระแก้วเป็นกรรมการ และอีกส่วนหนึ่งกำลังเดินทางมานะคะ เนื่องจากเมื่อวานเนี้ย มีกิจกรรม ก็เลยเดินทางมาช้าหน่อยค่ะ นอกนั้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่น้องๆของสมาคมค่ะ ต่อเลยนะคะ ค่ะเมื่อกี้เราค้างอยู่ที่การสนับสนุนส่งเสริมชมรมเครือข่ายให้เข้าถึงสิทธิประโยชน์ เรามีชมรมเครือข่ายภายใต้การรับรองทั้งหมดปัจจุบันเนี่ย104 ชมรม แต่ละชมรมก็จะมีกรรมการบริหารชมรมอยู่ในต่างจังหวัด สมาคมจะเป็นหน่วยงานประสานที่จะให้ข้อมูลส่งเสริมให้บุคคลทั้ง